นี่ค่ะสวัสดีค่ะพบกับเจนนี่นะคะที่ช่อง JanyGoRound ค่ะวันนี้เจนนี่พาเพื่อนๆมาบุกกันที่เมืองทองธานีนะคะพาเพื่อนๆมาทานข้าวมันไก่สิงคโปร์กันค่ะชื่อร้านชางนะคะแตนแตน นี่ค่ะวันนี้นะคะก็อยากจะนำเสนอเพราะว่าร้านนี้อร่อยมากแล้วก็เป็นร้านที่มีชื่อเสียงนะคะที่อยู่ในเมืองทองธานีซึ่งเพื่อนๆค่ะแวะมาที่เมืองทองธานีนะคะหรือมาทำธุระที่ Impact นะคะก็อยากจะฝากร้านนี้นะคะเพราะว่าร้านนี้ขึ้นชื่อจริงๆเพราะว่าเป็นต้นตำรับของข้าวมันไก่สิงคโปร์เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะคะว่าที่นี่มีเมนูอะไรบ้างเมนูเขานะคะก็จะมีไก่ต้มนะคะก็จะมีให้เลือกค่ะว่าจานเล็กจานกลางจานใหญ่นะคะแล้วก็บักกุเต๋ซี่โครงหมูหน้าตาของจริงจะเป็นแบบนี้เลย นี่เลยค่ะบักกุเต๋ซี่โครงหมูนะคะวันนี้เราก็สั่งมาด้วยเช่นกันซี่โครงใหญ่มากดูดิโอ้ยใหญ่จริงจังมากเลยค่ะส่วน ไก่นะคะที่เป็นไก่สับอะค่ะเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวน้ำราดนะคะจะเป็นน้ำราดที่เป็นสูตรเฉพาะของสิงคโปร์นะคะเราก็ราดที่ตัวเลยค่ะ นี่ เข้มข้นมากเลยค่ะ นะคะไซส์เนี้ยที่สั่งมานะคะเป็นไซส์ที่ทานได้2ท่านนะคะก็คือไซส์กลางนะคะอันนี้เป็นไซส์กลางซึ่งที่นี่ก็จะมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะคะ ถัดจากเมนูไก่นะคะแล้วก็บักกุเต๋นะคะเขาก็จะมีของให้เพื่อนๆทานอย่างอื่นอีกก็เช่นเป็นซุปเยื่อไผ่นะคะซุปไก่ข้นนะคะแล้วก็อันนี้น้องพอสั่งมา อันนี้เขาจะมีไก่ทอดด้วย ซึ่งอันเนี้ยเขาตอบโจทย์นะตอบโจทย์คนที่ชอบทานของทอดก็จะมีให้เช่นกันนะคะแล้วก็เมนูอื่นๆก็จะมีพวกขาไก่ตุ๋นคะน้าน้ำมันหอยที่นี่เขาก็เด็ดนะคะแล้วก็แตงกวาดองแล้วก็พวกเต้าหู้เหลืองทอดแล้วก็จะมีข้าวมันกับข้าวสวยซึ่งอันเนี้ยเป็นหน้าตาของข้าวมันวันนี้เราไม่ได้สั่งข้าวสวย ค่ะเพื่อนๆบอกว่าไม่อยากทานข้าวมันที่นี่ก็มีตัวเลือกอย่างที่บอกคือเป็นข้าวสวยนะคะแล้วก็จะมีของที่แบบเป็นเครื่องดื่มอื่นๆนะคะก็จะเป็นพวกน้ำสิงห์เลมอนโซดาพวกน้ำอัดลมแล้วก็อื่นๆแล้วก็ของทานเล่นที่นี่เขาจะเป็นเต้าโก๋ เป็นหน้าตาแบบนี้นะแต่ว่ายังไม่เคยกินเป็นของทานเล่นของที่นี่นะคะ ค่ะก็ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูความฉ่ำของไก่ดีกว่า นี่ไก่ฉ่ำขนาดไหน รสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วค่ะว่ารสชาติที่นี่ต้องแบบว่าเด็ดสุดๆนะคะส่วนแตงกวาที่นี่นะคะเขาจะไม่เหมือนแตงกวาของเราเขาจะเป็นแตงกวาของ แบบฉบับของ ข้าวมันไก่สิงคโปร์ การหั่นการอะไรก็จะไม่เหมือนข้าวมันไก่ของทางบ้านเรานะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไก่กันค่ะ นี่เนื้อแบบ เขาจะให้ค่อนข้าง เนื้อค่อนข้างที่จะแบบว่าชิ้นใหญ่นะสับชิ้นใหญ่มา น้ำจิ้มลืมบอกไปน้ำจิ้มอ่ะ เขาก็จะมี3แบบ อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบว่า เผ็ดสีส้มนะคะ อันเนี้ย แบบสีเหลืองคือจะออกมันๆจะไม่เผ็ดแล้วก็จะได้กลิ่นของตัวขิงส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบทางบ้านเราอะค่ะก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบว่าตามร้านข้าวมันไก่ทั่วไปแล้วก็น้ำจิ้มอันนี้ก็คือไว้ทานกับตัวที่เป็นไก่ทอดนะคะ ชอบอะอันนี้คือไก่แบบว่าเนื้อแน่นหอมแล้วก็ที่มันหอมอะมันไม่ได้หอมแค่เฉพาะไอ้ตัวที่แบบว่า ไก่ความการต้มของไก่นะคะแต่ว่ามันหอมไอ้ตัวเนี้ย ตัวน้ำราด หอมมาก เรามาเพื่อนๆดูไอ้ตัวที่เป็นตัวไก่ทอดกัน ไก่ทอดที่นี่นะคะ ใหญ่วะคือไก่ที่นี่คือใหญ่ทุกอันนะ อันนี้เราสั่งมาแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น นี่หน้าตาใหญ่มากไก่ อันนี้นะคะก็จะทานคู่กับตัวที่เป็น น้ำจิ้มไก่ แน่นฉ่ำมาก โอ้ย ใครชอบกินแบบว่าไก่ทอดนะคะที่นี่เขาก็เด็ดเหมือนกันเนาะ อันนี้นะคะปากุเต๋ เขาก็จะมาทั้งหม้อไฟเลยคือเก๋มากค่ะเดี๋ยวเราขอชิมน้ำก่อนละกันนะ แล้วก็ในบัตรกุเต๋เนี่ยนะคะเขาก็จะมีตัวที่เป็นเครื่องยาจีนนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเก๋ากี้นะ อันนี้คือกินบำรุงสายตานะคะแล้วก็ในนี้ก็จะมี เห็ดหอมด้วยเพื่อนๆชอบแน่ๆเลยเห็ดหอมเขาทำหน้าตาดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราขอมาชิมน้ำมันของมันก่อน ชอบอ่ะ มันจะหอมสมุนไพรมากเลยนะแล้วก็ มันจะมีความแบบว่าใส่เป็นพริกไทยดำอยู่ในนี้ด้วย นี่ชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ ในนี้นะคะจะมีทั้งหมด2ชิ้นด้วยเช่นกัน หากเพื่อนๆมาแบบว่า มากกว่า2ท่านนะคะอาจจะต้องสั่งถึง2ถ้วยเนาะแล้วที่นี่นะคะก็มีซุปอื่นให้เพื่อนๆเลือกก็อย่างเป็นซุปเยื่อไผ่ซุปไก่ข้นนะคะไก่ข้นที่แบบว่าเหมือนใส่ไข่เข้าไปด้วยนะ วันนี้นะคะเจนนี่นะคะก็พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศของร้านชางนะคะก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะถ้ามีโอกาสแวะมาเมืองทองธานีนะคะก็มาลองทานค่ะที่ร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์ชางนะคะรับรองว่าเพื่อนๆต้องชอบไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะวันนี้ก็เจนนี่ก็ขออนุญาตทานไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ